ก็วันนี้ก็เป็นวัน ส่งท้ายปีเก่า นะวันที่ 31 ธันวาคม ก็ เป็นวันที่ชาวโลกนะก็สมมุติกันว่า เป็นวัน ส่ง นะ ส่งจากปีหนึ่งไปอีกปีหนึ่ง ก็เป็นช่วงเทศกาลที่ ก็เป็นช่วงเทศกาลแห่งความสุขนะ เป็นวันหยุดยาว เป็นช่วงที่ กิจการงานส่วนใหญ่ก็หยุดกัน ให้ได้ไปพักผ่อนนะหลังจากได้ ทำ อะไรหลายสิ่งหลายอย่างมาตลอดทั้งปี หนึ่งปีผ่านไปนะ กำลังจะผ่านไป กำลังจะเริ่มต้น อีก ปีหนึ่ง นะ ก็ ถ้ามองในแง่ธรรมะ นะเราก็จะเห็นว่า สิ่งหนึ่งที่กำลังจะผ่านไป เข้าสู่สิ่งใหม่ ก็เป็นจุด หนึ่งเหมือนกันที่ให้เราได้มา ทบทวนตัวเองกันนะ ส่วนใหญ่ ทาง โซเชียลมีเดียข่าวสารบ้านเมืองในช่วงนี้ก็ เอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วตลอดทั้งปี นะมา ประมวลสรุป นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องดี หรือเรื่องไม่ดีก็ตาม นะมาสรุปกันว่า1ปีที่กำลังจะจบไปนี้เนี่ยตั้งแต่ต้นปีมาเลย มันมีเหตุการณ์อะไรนะที่ ดีบ้าง ที่ดีที่สุดนะ เหตุการณ์อะไรที่มันแย่ที่สุด พวกเรา ก็อาจจะทบทวนชีวิตของเราได้อยู่เหมือนกันนะ ในการดำเนินชีวิต นะเราก็จะต้องมีการคอยทบทวนตนเองกันอยู่เสมอ นะจะทบทวนในรอบ 1 ปี นะ1 quarter นะ4 เดือน หรือในรอบเดือน หรือในรอบ รายวันเนี่ย นะก็ต้อง คอยดูกันอยู่เป็นระยะระยะ นะจริงๆแล้ว1 ปีเนี่ยมันอาจจะนานเกินไปถ้าจะเอาทั้งปี1 ปีครั้งหนึ่งมาทบทวนกัน นะจริงๆสำหรับนักปฏิบัติ นะ นักปฏิบัติขัดเกลาจิตใจเนี่ย ครูบาอาจารย์บางท่านท่านก็ว่า ให้ ตรวจสอบ ผล ของการปฏิบัติ นะความแตกต่าง ความก้าวหน้าทางจิตเนี่ย ให้ดูกันทุกๆ4 เดือนนะ ปีหนึ่งก็มี4 ครั้ง 3 ครั้งใช่ไหมทุกๆ4 เดือน หรือทุกๆ3 เดือนก็ได้ มันจะเห็นผลแตกต่างขึ้นมานะ 3-4 เดือนที่แล้ว กับวันนี้ นะถ้าเราปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง ปฏิบัติถูกทาง ปฏิบัติสม่ำเสมอเนี่ย นะ ในช่วงเวลา 3-4 เดือนนะมันจะมีความแตกต่างที่ชัดเจน การที่คนคนหนึ่งนะจะเห็นผล ประจักษ์แจ้งกับตนเอง นะในเรื่องของการขัดเกลาจิตใจเนี่ย มันจะต้อง ที่พูดไปบ่อยๆนะก็คือต้องปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ต้องรู้จุดด้วยว่าเรากำลัง ปฏิบัติ อะไรกันอยู่นะ มีจุดไหนที่เรากำลังฝึกฝน แล้วก็พัฒนา ให้มันดีขึ้น จุดไหนที่เป็นจุด ดีอยู่แล้ว นะแต่ละคนก็จะมีจุดเด่น จุดแข็งของตนเอง นะจุดเด่นจุดแข็ง ที่ ทำให้เรารู้สึกว่า นะ มีความมั่นใจ นะในเรื่องของสภาวะจิตใจนะในเรื่องของคุณธรรมทางใจ เราก็จะต้อง รักษาเอาไว้ อย่าให้มัน บกพร่องอย่าให้มันแย่ลง จุดเด่นจุดแข็งของตนเองของแต่ละคนนะ ก็แค่เรื่องการรักษาไม่ยากอะไร จุดที่ยากนะมันอยู่ที่จุดอ่อน นะ จุด บกพร่อง จุดเปราะบาง นะที่มักจะนำมาซึ่ง นะการทำให้เราต้อง มาทุกข์ในภายหลัง นะเพราะว่า จุดเปราะบางจุดอ่อนของตัวเรา นะก็คือจุดที่ กิเลส นะเขาจะเล่นงานได้ง่ายๆนะมาร นะกิเลสมารในใจของพวกเราเนี่ย เขาฉลาด นะ เขาก็คือส่วนหนึ่งของตัวเรานี่แหละ เขาจะรู้นะรู้ดีที่สุดนะว่าเรามีจุดอ่อนอยู่ตรงไหน อะไรเป็น ช่องโหว่นะช่องโหว่ช่องว่างที่เรามักจะเผลอ นะมักจะ ปล่อย นะให้ สิ่งต่างๆเข้ามากระทบยั่วยวน หรือกระทบสัมผัสแล้ว นะเรามักจะควบคุมไม่ได้ นะหรือพยายามจะควบคุมก็ กำลังไม่พอนะ กิเลสมารเนี่ยเขารู้นะ จิตใต้สำนึกของพวกเรานะที่ยังมีกิเลสอยู่เนี่ย มันรู้นะ มันก็จะรอคอยเมื่อไหร่นะที่เรา เผลอ ที่สภาวะจิตของเรามันอ่อนกำลัง กาดตกสติ ไม่มีกำลัง นะเขาก็จะเข้ามา ครอบงำนะเขาก็จะไม่ ผงผางเข้ามาให้เรารู้ตัวด้วย นะจะมาในรูปแบบที่เราไม่ทันตั้งตัว นะ รู้ตัวอีกทีหนึ่ง นะก็ ตกอยู่ใต้อำนาจของเขาไปซะแล้ว นะ เพราะฉะนั้น แต่ละคน ก็จะต้องคอยสำรวจตนเอง ต้องรู้จักตนเองให้ได้ว่า จุดอ่อนของเราคืออะไร นะ หนึ่งปีที่ผ่านมานะภาพรวม เราทบทวนดูซิว่า มันมีเหตุการณ์อะไรในชีวิตหนึ่งปีเนี่ย ที่เรา พ่ายแพ้ต่อกิเลสนะจน ทำให้เราต้องเกิดความทุกข์มากๆนะ มีเหตุการณ์อะไรไหม จำได้ไหม หรือมีเหตุการณ์อะไรที่ เราพอจะรู้ทันนะแล้วก็เห็นทันกิเลสของตนเอง แล้วก็ สามารถกลับมาเอาชนะเขาได้นะ แล้วเราเอาชนะเขาได้ด้วยอุบายวิธีไหน นะ มี อุบายวิธีไหนที่เราใช้แล้วได้ผล เนี่ยก็ต้อง จำให้ได้นะ เป็นเครื่องมือที่เราจะต้องนำไปใช้ต่อ นะจิตใจของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน เป็นเรื่องที่ นะถ้าเรา ไม่ ใส่ใจ ปล่อยไปตาม อำเภอใจ เขาเรียกว่า ปล่อยปละละเลยนะจะเป็นยังไงก็ช่างมันไม่เป็นไรหรอก นะเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะ ถ้าใครคิดแบบนี้ นะชีวิตก็จะเป็นแบบนั้นแหละนะชีวิตก็จะเป็นไปตาม ลักษณะการวางจิตวางใจ นะบุคคลผู้ประมาท นะก็เรียกว่า เอาขาข้างหนึ่งแหย่เอาไว้ใน ทางที่ต่ำนะ แทนที่ว่าจะ มีความมั่นคงมีความมั่นใจว่า เดินบนเส้นทางที่ สูงขึ้นสูงขึ้น นะแต่เมื่อไรถ้าเราปล่อยให้ชีวิตดำเนินไปด้วยความประมาท มันก็เปรียบเทียบเหมือนกับว่า เปิดประตูนะเปิดประตูทิ้งเอาไว้นะเดินทางไกลเนี่ย แต่ไม่ปิดประตูนะ ถึงแม้เราจะไม่ได้ นั่งอยู่ตรงที่จุดใกล้ๆประตู แต่เมื่อไรเราเผลอนะ เกิดมีเหตุการณ์ อะไรที่ไม่คาดฝัน นะมาทำให้เราอาจจะต้องเผลอไปเนี่ย เราก็อาจจะหลุดพลาดตกไปสู่ช่องทางที่เราเปิดเอาไว้ก็ได้ นะ ในเหตุการณ์ปกติ มันไม่ค่อยมีอะไรหรอก นะชีวิตคนคนหนึ่งมันก็มีการดำเนินชีวิตไปเรื่อยๆได้ไม่มีอะไรมาก ถ้าทุกอย่างมันเป็นไปอย่างนั้นก็ดี แต่ว่า เราไม่อาจจะรู้ได้เลยว่า อดีต ใน การอันไกลมาแล้วนะในชาติปัจจุบันก็ดี หรือในอดีตชาติก็ดีเนี่ย เราเคยสั่งสมอะไรมานะกรรมดีกรรมชั่ว ที่เราเคยทำมานะมันก็ ให้ผลตามวาระของมัน นะเราไม่อาจจะรู้เลยว่า กรรม ไม่ดีที่เราเคยทำมาในอดีตมันมากหรือน้อยแค่ไหน มันเคยมีกรรมหนักอะไรที่เราเคยทำมาในอดีต อดีตชาตินะอดีตปัจจุบันอาจจะพอนึกได้ แต่อดีตชาติ กี่ภพกี่ชาติมาแล้วก็ไม่รู้ เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมากี่ ครั้งกี่คราก็ไม่รู้จำไม่ได้ ฆ่าสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ มากน้อยแค่ไหนก็จำไม่ได้ เคยทำร้ายผู้มีพระคุณ บิดามารดา พ่อแม่ครูบาอาจารย์ มาหรือเปล่าก็ไม่รู้จำไม่ได้ สิ่งเหล่านั้นทั้งหมดทั้งปวงนะคือความน่ากลัวของสังสารวัฏนี้ นะมันไม่มี หนังสือคู่มือที่มาบอกเราว่า มันจะให้ผลเวลานั้นเวลานี้นะ กรรมเก่าที่เคยทำมาเนี่ย กรรมดี จะให้ผลเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ กรรมชั่ว จะให้ผลเมื่อไหร่ไม่มีใครรู้ได้ นะยกเว้นบางคนที่มีญาณพิเศษจริงๆก็อาจจะรู้ได้ แต่พวกเราไม่มีสิ่งเหล่านั้น นะเพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตของพวกเราเนี่ย นะเราจึง ไม่สามารถที่จะ ประมาทได้ นะไม่สามารถที่จะวางใจได้ ว่าชีวิตมันดีแล้วไม่เป็นไรหรอกนะปล่อยไปเรื่อยๆชีวิตก็ดีอยู่แล้วไม่ต้องคิดอะไรมาก นะถ้าโชคดีไม่ค่อยมีกรรมหนัก กรรม ตัดรอนอะไร ชีวิตมันก็เป็นไปอย่างนั้นได้เหมือนกัน แต่ถ้าโชคไม่ดีนะ ก็เห็นมาเยอะละบางทีบางครั้งนึกว่า ไม่มีอะไรปล่อยตัวปล่อยใจปล่อยชีวิตไปตาม ยถากรรมเนี่ย พอถึงเวลากรรมไม่ดีให้ผลขึ้นมานะไม่ทันได้เตรียมตั้งตัวไม่เตรียมจิตเตรียมใจเอาไว้ นะเกิด อุบัติเหตุบ้าง เกิดโรคภัยไข้เจ็บนะโรคร้ายที่ ไม่ทันได้ ระวังบ้าง เกิดความพลัดพรากสูญเสีย นะสิ่งอันเป็นที่รัก เกิดพลัดพรากสูญเสียจากบุคคลนั้นเป็นที่รักบ้าง เกิดกรรมตัดรอนด้วยมิติต่างๆนะที่ทำให้ นะ ต้อง ประสบเคราะห์กรรม ไม่ว่าจะในมิติไหน ถ้าไม่ทันตั้งตัวเนี่ย นะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต นะมันจะมีความรู้สึกว่ามันรุนแรงมันหนัก มันแย่นะ เพราะว่าไม่ทันตั้งตัวนั่นเอง กำลัง อยู่บนสวรรค์ดีๆ กำลังอยู่บน พรหมดีๆกำลังอยู่ใน สภาวะที่ดีเหลือเกิน แต่อยู่ๆตกไปอยู่ในนรก นะ ความที่มันแตกต่างกันมาก มันจึงเกิดความ รู้สึกเป็นทุกข์มากนะ ยิ่งอยู่ที่สูง ตกลงมาสู่ที่ต่ำ ความเจ็บมันเลยมากกว่าคนที่ ไม่ได้ขึ้นที่สูงนะอยู่บนพื้นดินเนี่ย นะเพราะฉะนั้น ทุกคน นะพวกเราทั้งหลาย ยังตกอยู่ใต้กฎธรรมชาติข้อนี้นะกฎของสังสารวัฏที่น่ากลัว เราจะดำเนินชีวิตด้วยความประมาทไม่ได้เลย นะพวกเราส่วนใหญ่ก็เป็นนักปฏิบัติธรรม นะแล้วเราก็ อาจารย์ก็เชื่อมั่นว่าเราก็ไม่ได้ดำเนินชีวิตด้วยความประมาทกัน นะเพราะฉะนั้นเรามาใช้เวลาสิ้นปีวันนี้ วันส่งท้ายปีเก่า เตรียมตัวจะเริ่มต้นปีใหม่ในวันพรุ่งนี้เนี่ย ก็มาดูตรวจสอบตัวเองนะ มีจุดไหนไหม ที่เรายังประมาทในชีวิตอยู่ และ เราจะแก้จุดนั้นได้อย่างไร มีวิธีการไหนที่เราเคยใช้สำเร็จมาแล้วได้ผลมาแล้ว ก็จะต้อง มั่นใจว่าเราจะเรียกใช้วิธีนั้นได้ ทันทีที่เราต้องการนะ แล้วก็สิ่งที่เราทำดีมาแล้วตลอดทั้งปี ก็ต้องมั่นใจว่า มันจะต้องอยู่กับเรา เป็นเพื่อนร่วมเดินทางกับเราตลอดไป นะ ก็ดีที่สุดก็คือการฝึกให้มี ความสม่ำเสมอในการปฏิบัติอย่างที่พวกเรากำลังทำกันอยู่ ทุกวันทุกวันนะ แล้วก็มีสติ นะให้มาก อยู่กับปัจจุบัน เข้าไปทุกลมหายใจทุกขณะจิต นะ มีโล่มีเกราะป้องกันอยู่เสมอ ไม่ห่างจากการปฏิบัตินะ ปฏิบัติไม่ใช่แค่หลับตานั่งสมาธิเท่านั้น นะการปฏิบัติคือการ มีสติ อยู่ทุกขณะจิต ทุกลมหายใจ เตรียมรับมือ กับความไม่แน่นอนอยู่เสมอ นะเตือนตัวเองอยู่เสมอว่าที่เรากำลังดำเนินชีวิตอยู่ ไม่ว่ามันจะดีแค่ไหนก็ตาม มันก็ไม่แน่หรอกนะสิ่งที่ว่าดีว่าดี อีก ชั่วอึดใจหนึ่ง ลมหายใจต่อไปมันอาจจะไม่ดีก็ได้ นะสิ่งที่เราได้มาในชีวิตดีๆทั้งหลาย วันหนึ่งมันก็อาจจะหายไปจากชีวิตของเรา นะ เหตุการณ์บ้านเมือง ที่กำลัง นึกว่ามันจะดีจะดี มันก็ไม่แน่นะมันอาจจะไม่ดีก็ได้ อะไรอะไรมันก็ไม่แน่ทั้งนั้นนะ แต่ที่แน่ก็คือ เราจะต้อง วันหนึ่งนะเราจะต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไป เราจะต้องตายจากโลกนี้ไป วันใดวันหนึ่งแน่นอน เราจะต้องป่วยต้องเจ็บต้องไข้แน่นอน นะเราจะต้องพลัดพรากสูญเสียจากบุคคลนั้นเป็นที่รัก จากของที่เราชอบพอใจ แน่นอนนะมันเป็นเรื่องแน่นอนเรื่องเหล่านี้ แต่เมื่อไหร่เท่านั้นเองนะ ถ้าเราเตือนตัวเองอยู่เสมอๆแบบนี้เนี่ย ก็เรียกว่าเราเตรียมพร้อมเอาไว้ นะแต่เตรียมพร้อมเตรียมใจเอาไว้แล้ว เมื่อวันนั้นมาถึง เราก็ไม่ได้เหมือนกับคนที่ตกจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ แต่เป็นคนที่ พร้อมรับมือกับเหตุการณ์ที่มันจะแย่ที่สุดได้นะด้วยสภาวะจิต ที่พร้อม นะพร้อมที่จะยอมรับมัน ความทุกข์มันก็จะทำอะไรเราไม่ได้ มันจะเกิดขึ้นมาได้แค่ นะเป็นเครื่อง ทดสอบใจ นะเกิดขึ้นมาแค่เป็นธรรมะชนิดหนึ่งผ่านมาแล้วก็จะผ่านไป จิตของเราก็จะยังคงรักษาความ นิ่ง ความมั่นคงอยู่ได้ นะไม่ได้เป็นทุกข์อะไรกับมันนะ หรือเป็นทุกข์ก็ไม่มากนะไม่ได้เข้ามากระเทือนจนทำให้เราต้องสูญเสีย นะ ความทรงตัวอยู่ได้ นะกลับคืนขึ้นมาได้เร็วนะเหมือนตุ๊กตาล้มลุก ล้มแล้วก็ลุกนะแล้วก็เดินต่อได้ไม่ยากไม่ลำบาก นะ เพราะฉะนั้นมาเติมความเข้มแข็งให้จิตใจกันนะเติมพลังให้สติ อยู่กับลมหายใจ อยู่กับธรรมะที่กำลังเกิดขึ้น ตรงนี้ นะอยู่กับความรู้สึกทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับร่างกาย ใช้มันเป็นเครื่องมือในการพัฒนานะพัฒนาความเข้มแข็งของใจ นะรักษาใจให้เป็นอุเบกขา รักษาใจให้เป็นกลางๆไว้ตลอดการปฏิบัติ นะสืบต่อการปฏิบัติกันไปนะเจริญพร